ต้มยำอะไหล่ปลากระพงนะครับ อันนี้ ต้มไว้นานนึงแล้ว รอบสุดท้ายแล้วครับ นี่ ก่อนเราจะเอาลงน้ำจริงนะครับ ต้องต้มน้ำคาวมันออกก่อนนะครับ นี่ รอบสุดท้ายครับ หมดแล้ว ไม่ได้มากินของกันครับ ต้มยำ อะไหล่ปลากระพง โอ้โห หอมมากๆ เราก็จะตบท้ายด้วย พริกขั่ว แล้วก็ต้นหอมนะครับ หอมหอมรวมนะครับ ต้มยำอะไหล่ปลากระพงครับ มาเดินมากินกันครับผมแซ่บๆเมนูหยุดสงกรานต์ไม่ได้ไปใช้ดอกฮ้อน นอนอยู่ห้องนี้แหละ แซ่บๆครับผม ชึบต้นหอมพริกเราลงไปพร้อมกันเลย พริกขั่วนะครับหอมพริกขั่ว ขั่วใหม่ๆ สีสันน่ากิน ไม่อยากคนแรงครับปลามันจะเละ ตบๆเอาแบบนี้เอา โอ้หอมหอมพริกขั่วนะครับขั่วไม่ไหมเลย เดี๋ยวเราตบท้ายด้วยน้ำมะนาวทีหลังนะครับ โหน่ากินมากๆครับ สุดยอด สดน้ำกัน สุดยอด นี่ครับ อะไหล่ปลากระพงครับ ดูที่ชิ้นนี้ก็รู้แล้ว ไม่ตักแรงครับมันเปื่อยมันจะเละ กับข้าวร้อนๆครับ โหน่ากินมากๆครับ สุดยอด สดน้ำกัน สุดยอด นี่ครับ อะไหล่ปลากระพงครับ ดูที่ชิ้นนี้ก็รู้แล้ว ไม่ตักแรงครับมันเปื่อยมันจะเละ กับข้าวร้อนๆครับ